วิธีการเติมเงินเข้าในแอปเป๋าตังของเรานะครับ เพื่อใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ทั้งในส่วนของสิทธิ์คนละครึ่ง หรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆ ตามโครงการของภาครัฐนะครับ ท่านเปิดเข้าไปที่แอปเป๋าตังของท่านก่อนนะครับ พอเข้าไปก็จะเจอหน้านี้นะครับ ให้ท่านดูที่ช่อง G Wallet นะครับ และกดเข้าไปที่หน้าหลัก พอกดเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นจำนวนเงินโชว์ขึ้นมาก็คือ เงินปัจจุบันที่อยู่ในแอปเป๋าตังของเรานะครับ อย่างของผมเนี่ยตอนนี้มีอยู่ก็คือ เก้าร้อยสี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ผมต้องการจะเติมเงินเข้าไปอีกนะครับ ผมก็ไปที่ปุ่มเติมเงินเข้า G Wallet นะครับ ก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่า เราจะนำเงินจากบัญชีอะไร เพื่อเติมเงินเข้าในแอปเป๋าตังของเรานะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะเอาจากบัญชีธนาคารของท่าน หรือว่าบัญชีธนาคารของบุคคลในครอบครัวของท่านของเพื่อนท่าน โอนเข้าในแอปเป๋าตังของท่านก็ได้นะครับ อย่างสมมติของผมเนี่ย ผมมีบัญชีของกรุงไทย ผมจะโอนบัญชีจากกรุงไทย เข้าในแอปเป๋าตังของผมนะครับ ผมก็ไปกดที่ช่องธนาคารกรุงไทย พอกดเข้าไปก็จะมีให้เลือกอีกว่าจะโอนจากแอปกรุงไทยเน็ก นะครับ โอนผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์หรือว่าโอนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ในกรณีของผม ผมจะโอนจากแอปกรุงไทยเน็กซึ่งอยู่ในโทรศัพท์ของผมเช่นเดียวกัน ผมกดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็จะมีหมายเลข G Wallet สำหรับเติมเงินขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเป็นหมายเลข สำหรับเราจะโอนเงินเข้าในแอปเป๋าตังของเรานะครับ ผมก็กดคัดลอกหมายเลข กดคัดลอกหมายเลขเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ผมปิดแอปเป๋าตังก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็กลับเข้ามาหน้าจอนะครับ ก็จะเข้าไปที่แอปกรุงไทยเน็กซึ่งเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยของผมนะครับ เพื่อจะโอนเงินเข้าในแอปเป๋าตังนะครับ ผมก็กด พอกดเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าตาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้ไปที่ปุ่มเติมเงิน พอกดเติมเงินเข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ จะมีคำว่ารายการโปรดกับยอดนิยมนะครับ กดเข้าไปที่ยอดนิยมนะครับ จากนั้นก็จะมีช่องเติมเงิน G Wallet นะครับ ผมก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปก็จะให้ใส่จำนวนเงิน เอ่อและหมายเลข G Wallet นะครับ ก็คือหมายเลข สิบห้า หลักที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็ทำการ แช่ไว้แล้วก็กดวางนะครับ ก็ Copy มา อ่าสมมติผมจะเติมเงิน สองร้อย บาทนะครับ อ่า ผมใส่จำนวนเงิน สองร้อย บาท อันนี้คือหมายเลขที่คัดลอกมาจากแอปเป๋าตังนะครับวางได้เลยแล้วก็สองร้อยบาทนะครับ เรียบร้อยผมก็กดถัดไปนะครับก็จะขึ้นโชว์มาว่าอ่าชื่อนี้ บัญชีของผมจะโอนไปเป๋าตังบัญชีนี้ถูกต้องไหมจำนวนเงินสองร้อยบาทค่าธรรมเนียมศูนย์บาทนะครับถ้าผมยืนยันถูกต้องผมก็กดยืนยัน นะครับ แล้วก็ใส่รหัส ส่วนตัวของเราสำหรับรหัส แอปนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือโอนไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาเปิดใน แอป ตอนนี้เราก็มาลองเปิดแอปเป๋าตังดูอีกพอขึ้นมาปั๊บเนี่ยเห็นไหมฮะจากเมื่อสักครู่เนี่ยเก้าร้อยสี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับก็บวกอีกสองร้อยนะครับเงินเข้ามาแล้วก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับนี่เป็นวิธีการเติมเงินเข้าในแอปเป๋าตังนะครับซึ่งย้ำนะครับว่าการเติมเงินเข้าในแอปเป๋าตังนั้นท่านจะเติมจากบัญชีธนาคารของท่านเองหรือว่าบัญชีธนาคารของผู้อื่นก็ได้นะครับ